สวัสดีครับ พบกับ linerangers นะครับ ผมจะมาบอกเทคนิคการหากบฟ้านะครับ ประจำเดือนนะครับ ไปแบบเร็วๆนะครับ อันดับแรกเข้าเกมมาไปไงครับ อันดับแรกเข้าเกมมาอย่างนี้ใช่ไหมอันดับหนึ่งเราล็อกอินคือมันจะได้อัตโนมัติ เราต้องเช็คอินทุกวันนะครับ ก็คือกลับไปที่ข่าวสารตรงนี้ครับคอเราคงสีแดงนะครับ แล้วก็ล็อกอินนะครับเนี่ยครับถ้าเราล็อกอินไปเรื่อยถึง 21 วันนะครับ มันจะได้กบฟ้า 1 ตัวครับ ตัวที่2นะครับ ตัวที่ 2 มาตามนี้เลยครับ ภารกิจพิเศษครับ ภารกิจพิเศษนี้เราต้องทำกิจกรรมตัวเนี้ยมันจะได้ง่ายครับ ตัวที่2นะครับ ก็คือแบบว่าถ้าเราทำภารกิจแบบเนี้ยทุกวันแล้วก็ประจำสัปดาห์เนี้ยสำหรับป้ายเหลืองก็คือทำเป็นบางอีเวนต์นะสำหรับป้ายปกติหรือว่าขึ้นลีกธรรมดานะครับไต่ระดับไปเรื่อย ก็เก็บให้หมดแล้วได้ครับกิจกรรม part ตัวเนี้ยครับ part ตัวนี้มันจะได้1ตัวครับ นะครับ ตัวเนี้ยครับ ได้กบฟ้า1ตัวหาง่ายกว่ากบชมพูนะ อันนี้กบฟ้านะครับ แล้วก็ภารกิจพิเศษตัวนี้ก็เลื่อนลงมาครับเห็นไหมมันจะเก็บแค่ อะไร ไข่ดาวนะครับกิจกรรมตัวนี้เป็นพิเศษนะครับ ไข่ดาวที่เอ็มไม่ทำนะ18 อันนะครับคืออันนี้เหลือ 13 วันผมได้ 10 แล้วคือได้แน่นอนครับกบฟ้านะหาง่ายโอเคนะครับ อันนี้คือตัวที่ 3 แล้วนะครับสำหรับตัวที่ 4 นะครับ ตัวที่ 4 ไปที่กิลครับ อันนี้คือเราได้ยืนพื้นอยู่แล้วประมาณเดือนละ 3 ตัวนะครับ อันนี้คือยืนพื้นกิลนี่คือแบบว่าเพิ่มเติมนะครับตัวที่ 4 กิลครับ ผมก็บอกว่าไม่แนะนำให้แลกเท่าไหร่นะสำหรับตัวที่ 4 เพราะมันต้องใช้เหรียญกิลแล้วก็เพชรม่วงเยอะสำหรับใครที่ขึ้นตำนาน ไม่ก็ขึ้นป้ายแบบป้ายน้ำเงินป้ายฟ้า คือพวก master อ่ะก็แลกได้นะครับ สามารถทำได้เลยครับเนี่ยได้ 2 ตัวต่อเดือนครับ 4-5 เลยครับ ตัวที่ 6 นะครับ ตัวที่ 6เหมือน ไปที่เนี่ยครับ ห้องทดลองครับ อันนี้ก็ไม่อยากแนะนำให้แลกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันหายากมาก Leonard Zone นะครับ ห้องทดลองการหลอมนะครับ มันต้องใช้ Leonard Zone 1440 ครับ ผมไม่แนะนำให้แลกเท่าไหร่นะ โอเคนะ ตัวที่ 6ที่เก็บได้ 2 ตัวด้วย สำหรับกบฟ้ามันจะหาได้ ง่ายมากนะครับ แต่ว่าผมแบบว่าหา Leonard Zone หาจากไหนตรงนี้นะครับ แปรรูปคริสตัลนะครับ แล้วก็ไปที่ ฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็กดไปเลยครับ กดแบบว่า ranger เราอะครับ แล้วก็ลีโอนาร์ดตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตกลง มันก็จะขึ้นพวกนี้ไหม แล้วก็แตะ แล้วก็หลอมไปครับ มันจะได้ 64ไงไหม ผมได้ 700 โอเคนะ แล้วก็แปรรูปให้ครบ 1,440 เนื้อเดือนหนึ่งจะแลกได้ 2 ครั้ง 2 ตัว โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวต่อไปที่จะหานะครับ ก็ไปที่ เหมือนเดิมครับ ห้องทดลองครับ แล้วก็มันจะมีเนี่ยครับ ห้องทดลองลับ อันนี้ครับ มันจะมีแบบเห็นไหมตัวสีชมพูเนี่ย มันจะมีคำว่าฟรีอยู่สำหรับคนที่เข้าเกมมาใช่ไหม แบบวันหนึ่งมันจะรีได้วันครั้งหนึ่งครับ เรารีไปเรื่อยจนกว่ามันจะเจอแบบกบฟ้าแบบเนี้ย แต่มันเป็น 8 ดาวใช่ไหมมันจะมี 3 ตัว แล้วก็ 1 ตัว มันจะมีกระดานหนึ่งเนี่ย มันจะมี 4 4กบฟ้าครับ อันนี้คือคุ้มที่สุดเราก็มันจะใช้หินเนี่ยหินสีม่วงเนี่ยคือคริสตัลระดับสูงนะครับ ในการหมุนตัวเนี้ยกดอย่างเงี้ยสมมติว่านี่ครับสมมติว่าเป็นสูงนะมันก็จะสุ่มอย่างเงี้ยครับถ้าเราได้กบฟ้า3ตัวอันแรกหรือ2 3 4นะครับ เราก็หยุดเลยนะครับ มันจะมีแบบเนี้ยเลขเนี้ยแบบว่ากบฟ้าเงี้ย8ดาว3เลข3เนี่ยคือได้3ตัวคือเราหยุดเลยของภาพไหมครับ มันจะคุ้มที่สุดเพราะหินอันนี้มันหายากอยู่ครับเนี่ยหินตัวเนี้ยครับ วิธีหาหินอันนี้ก็ไป แปรรูปพวก ranger ครับ ranger แบบว่าที่เราสุ่มมาหรืออะไรก็แบบนี้ครับ นี่ครับสมมติว่านี่นะครับเราก็จะได้เห็นไหม154เนี่ย ranger อะไรพวกเนี้ยครับมันก็หาง่ายกว่า Leonard Zone อยู่ แต่ว่า ถ้าใครรีต้องรีไปเรื่อยครับกดมา login ก็รีรีรีมันจะได้ง่ายครับโอเคนะครับ ครับนี่ครับนี่คือวิธีหากบฟ้านะครับ แบบรวดเร็วที่สุดนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับแล้วก็มีแบบว่าพวกกิจกรรมพิเศษแบบว่า login อะไรประมาณนี้ครับต้องเข้าเกมทุกวันแล้วก็ login ครับมันก็จะได้กบฟ้ามาแบบฟรีๆเลยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ